ผมบอกเลยนะ สมเด็จเจ้าคุณสุพจน์องค์นี้นะ ใครเอาไปเลี่ยมแขวนอะ หกเดือนอะคุณขายเป็นบางขุนพรหมได้เลย พี่ดอกดินหาพระพ่อพินแขวน แล้วเราจะมีตังค์ ผมบอกนะว่าสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์องค์เนี้ย เลี่ยมใบโพข้างหลังนะเปิดหน้า คุณแขวนไปอะนะฮะ หกเดือนอะขายเป็นบางขุนพรหมได้สบายๆองค์นี้จัดมาก ชอบพ่อจงครับ อ่าองค์นี้จัดมาก เนี่ยเจ้าคุณสุพจน์องค์เนี้ย แต่เนื้อองค์เนี้ยแม่ แต่เนื้อองค์เนี้ยผมบอกเลยครับว่า โอ้โห แต่จ้าบที่สุด ใช่คือเนื้อเนี่ยผมบอกครับใครซื้อบางขุนพรหมอ่ะซื้อเนื้อนี่เลย จริงๆ ครับพี่วรบโหองค์เนี้ยผมบอกเลยนะ นะพอเวลาแล้วหลังไม่เป็นกระดานกดด้วย ด้วยความที่หลังไม่เป็นกระดานกดเนี่ยแหละครับผมจึงบอกว่าถ้าเลี่ยมใบโพปั๊บจบ นายกอีกสองรายการ ดูเรื่องเตรียมของมาแอดมินจบแล้วเตรียมของขึ้นรถนายกเดี๋ยวต้องออกไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวติดคอร์โรฟิล เนี่ยก็พิมพ์ปิดหน้ารายการแล้วก็ติดต่อ inbox เพจแหมองค์นี้ต้องแหม ช่างถ่ายภาพไม่อยู่ด้วยองค์นี้ อยากจะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเหลือเกิน เพิ่งจะได้มา ผมถามจริงเนี่ยเนื้อบางขุนพรหมไหม ครับ เนื้อขายองค์ที่ได้ใช่ครับแต่องค์เนี้ยด้วยความที่หลังไม่เป็นกระดานเนี่ย มันก็เลยทำให้เป็นบางขุนพรหมได้ แต่เป็นเจ้าคุณสุพจน์ยุคต้นครับ นี่ อันนี้ประมาณปีสองพันห้าร้อย นิดนิด เนี่ยอันเนี้ยประมาณปีสองพันห้าร้อยนิดนิดกรอบพุกแบบนี้ใบเป็นพันนะครับ ผงยาปูบุญจะหาที่ไหนให้ได้ง่ายบ่อยๆนะครับ อ่ะองค์นี้ เอา สองพันห้าร้อย ครับใช่ครับพี่วรบเอา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป นี่ นะครับ ครับพี่บ้านที่ดิน ผมมีสมเด็จอยู่องค์หนึ่ง ครับพี่สุพนัทอ่า ผมมีสมเด็จอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งผมโชว์ในรายการผมไปสักครั้งสองครั้งนั่นแหละครับ ถ้าใครที่มีพระสมเด็จ บางขุนพรหมวัดระฆัง ไปแล้ว แล้วเอาสมเด็จองค์นี้ไปดูจะเข้าใจเลยว่า เนี่ย เป็นเนื้อสมเด็จวัดเกตชัยโย เก่ากว่าเจ้าคุณสุพจน์ เก่ากว่าปูนาเก้าห้า เห็นไหมครับ อันเนี้ยถ้า เอาไปแกะ คุณก็จะได้ชิ้นส่วนสมเด็จ นี่ใช่เนื้อสมเด็จโตไหมครับเพื่อนๆ คำตอบคือใช่แน่นอน เห็นไหมการกดโดยพระยังไม่ตัดปีก ไม่หักไม่ซ่อม ง่ายๆไม่หักไม่ซ่อม เดิมครับ
ว้าว ที่บ้านเนี่ย
ใช่
พี่ธนาชิตไหมคะ
พี่อาทิตย์ไม่ทัน
แกยาวนะคะที่บ้านเนี่ยติด
โอ้โห โอ้โห
ชัยโยสองหมื่นบาท แล้วก็ติดมาหลายคน
แน่นอนครับไม่ต้องคือ สิ่งที่ทำให้ผมเห็นคือคนที่ดูพระสมเด็จเป็นมีเยอะตอนนี้หลักการเล่นสมเด็จ ทุกคนที่เล่นสมเด็จเป็นเจ้าจะพูดว่าขอให้เนื้อจัด ขอให้เนื้อจัด แล้วผมก็อยากให้ไงครับ อ่าตอนนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอให้เนื้อจัด มาถึง นักเลงโตองค์นี้แล้วล่ะสิ เนื้อเดียวกันเลย แอดมินนะเจ้าคุณสุพจน์องค์เมื่อกี้มาหน่อยลูก
องค์นี้ที่แปดแปด
องค์นี้หัก แล้วดูดิให้องค์ไม่หักไปแล้วองค์หักจะคุยกันยังไงอะ อ่ะเรามาดูเนื้อเจ้าคุณสุพจน์ เปรียบเทียบเนื้อกัน มีแคลเซียมขาวเนื้อเนื้อสูตรเดียวกันแต่มันจะอ่อนกว่า เนื้อนี่คือเนื้อบางขุนพรหมเนื้อชิ้นส่วนสมเด็จแกะที่คุณซื้อกันนั่นแหละครับก็คือเนื้อนี้ อันนี้จะจะเข้ากี่แลบก็รับรองครับผ่านแน่นอน อันนี้คือเนื้อชิ้นส่วนสมเด็จ แกะเอาครึ่งองค์ไปแกะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เจ้าคุณสุพจน์แบบยุคต้นละ เออ แล้วคราวนี้ผมก็เพี้ยนดิแล้วคราวนี้ องค์หักจะเท่าไหร่เนี่ยนักเลงโตแต่นักเลงโตถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานเอา เออนักเลงโตถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานเอา ก็จะมีคราบกาวซ่อมเล็กน้อย อ่านักเลงโตถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานเอา ผมบอกแล้วครับคนที่ มีพระสมเด็จดูที่บ้านเหมือนถ้าเรามีเจ้าคุณสุพจน์ มีเก้าห้าวัดระฆังอยู่แล้วนะการที่จะคัดพระที่ไม่ถึงยุคออกมันง่ายนิดเดียวครับ ซึ่งถึงยุคเลยเจ้าคุณสุพจน์ไปอ่ะ นะครับพันองค์อ่ะจะเหลือทะลุถึงไปไม่ถึงยี่สิบองค์อะครับ แล้วยี่สิบองค์นั้นก็ต้องเป็นพระแท้แน่นอน อ่าเขาบอกว่าแม้อานุภาพผงสมเด็จท่านเนี่ยแม้มันเท่าเมล็ดถั่วเขียว นะครับก็ทำให้คุณเนี่ยนะเป็นใหญ่เป็นโตได้โอ้โหราคาที่ใส่อยู่นี่ราคาเท่ากับเต่าปลดหนี้ปีสามหกเลยจ้าราคาถูกกว่าราคาร้อยปีอีกจ้า เห็นไหมฮะ ดูเนื้อ แม่เนื้อนี่ผมว่ามันดูง่ายที่สุดแล้วนะ ใครที่มีพระวัดระฆังบางขุนพรหมอยู่ที่บ้านหยิบขึ้นมาดู โอ้โห เท่าไหร่นะ โอ้พี่โลไม่ทันพี่วันลบ ขายยี่ตัวเองมาอีกนี่ ผมให้ไปดูเก๊ เออ คุณเชื่อไหมเนื้อแบบเนี้ยเขาเล่นกันแท้นะ เนื้อที่เม็ดข้างในเป็นยิบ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 แบบเนี้ย เนี่ยเนื้อข้างในที่เป็นยิบยิบแบบเนี้ยเขาเล่นกันแท้ อ่า นะครับ มันเป็นความเหมือนที่แตกต่างมีเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำ แต่เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำมันต้องขึ้นอยู่กับ อายุของ มวลสารที่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วย เนี่ยผมถามว่าระหว่างสององค์เนี่ยคุณว่าองค์ไหนเก่ากว่า เห็นไหมครับ ถ้าใครคิดว่าแบบนี้แท้อันนี้พิมพ์ถูกเลยมีเส้นวิ่งข้างล่างเนี่ย พี่สมชายบอกอดเหมือนเดิมนะนี่เส้นวิ่งข้างล่างเห็นไหมเนี่ย พิมพ์ถูกเลย พิมพ์ดีพิมพ์ถูก ไม่เชื่อว่าเก๊เอาห้าพันพอ เอาสามพันด้วยเอาไม่เชื่อว่าเก๊ เห็นไหมครับซึ่งผมถามว่าแท้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเขาจะมีเพื่อนครับ วัดเงินคลองเตย อ่า กุวัดเงินคลองเตย นี่กุอัมพวาตุ๊กตาวัดพับ เห็นไหมเขาจะเนื้อนี้หมด ปู่ปั้นวัดสะพานสูง พระยุคเดียวกันน่ะเขาต้องมีเพื่อนที่ใกล้เคียง แต่แบบเนี้ยถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง เนื้อของพระ วัดระฆังวัดหลวงพ่อมาคุณไปดูวัดพับได้คุณไปดูกุอัมพวาได้คุณไปดูวัดเงินคลองเตยได้เหมือนกัน ยุคเดียวกันน่ะเขาก็จะมีเพื่อน อ่าแต่อย่างเงี้ย ให้จำพิมพ์เนี่ยพิมพ์ถูกเป๊ะเลยมีเส้นวิ่งนะใต้ฐานเห็นไหม แต่อย่างเงี้ย เกครับ อ่าอย่างเงี้ยเก๊ครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าพระอะไรก็ดูไม่ยากถ้าเราใช้หลักความเก่าในการเอามาดู พระกุทุกวันเนี้ยโอ้โหดูยาก ยากกับผีอะไรพระกุเนี่ยดูง่ายกว่าพระเหรียญอีก
ที่สันดานถึงแล้วค่ะ
แกอยากได้พิสดารเอาจริงเหรอเออ นะเอาจริงเหรอ จะเอาไปดูใช่ไหมอ่ะสามพัน นะครับ นะ เอาอย่างนี้ สามพันเนี่ยผมไม่ได้ขายพระนะผมถือว่าสามพันเนี่ยเอาทำบุญวัดถ้ำขุนแผนหมดเลย
เอาเหรียญ
ครับสามพันเนี่ย ไม่ได้ขายพระให้นะครับสามพันเนี่ยเอาทำบุญเข้าวัดถ้ำขุนแผนหมดเลยครับ อ่า เนี่ย เนี่ยเห็นไหมพิมพ์ถูกเป๊ะ เนื้อแบบนี้เขาเล่นกันแท้นะเนื้อยิบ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 แบบนี้ อ่าเป็นเม็ดยิบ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 แบบนี้เขาเล่นกันแท้ อ่ะไม่ต้องไปซีเรียสอ้าว สามพัน บาท นะครับอ่า ผมสัญญาว่าผมจะไม่ขายพระเก๊ถือว่าอันเนี้ย นะพี่ได้ไปศึกษาแล้วตังสามพันผมก็เอาทำบุญเข้ากฐินวัดถ้ำขุนแผนไปโอเค ที่สันดานสันดอนจะเอาไปทำอะไรเนี่ยผมถามจริง ไม่ทันแล้วครับให้พี่สันดานสันดอนไปแล้วจะเอาไปทำอะไรถามจริงฮะเอาไปศึกษา ถือแบบว่าถ้าแบบว่าอยากจะเอาไปใช้เนี่ยเดี๋ยวผมไปให้หลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนเสกทับให้อีกทีขำๆ เนี่ยเห็นไหมฮะ พอเป็นพระยุคหลัง เนื้อข้างในเนี่ยเขาจะล้วน อ่า เนี่ยพอเป็นพระยุคหลังนะครับเนื้อข้างในเนี่ยเขาจะล้วน แต่ถ้าเป็นพระ ยุคสมเด็จเวลาเขาพังเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะไม่ล้วนเขาจะบิน เหมือนกระเบื้องอ่ะชามกระเบื้องอ่ะคมบิน นะครับ เก๊เก่าเหรอ มันก็เป็นเก๊ในเก๊เก่าไหมมันก็ประมาณไม่เก่าครับยี่สิบปีสองห้าสามศูนย์ สองห้าสองศูนย์ ศึกษาอ่ะครับ เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพระอันนี้ก็สองพันห้าร้อยนะสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยกว่า เห็นไหมข้างในเขาจะล้วน อ่า แต่พอเป็นพระเก่าข้างในเขาจะ แบบนี้ประมาณปี หนึ่งศูนย์ อ่าขนาดหนึ่งศูนย์นะข้างในยังยังกระเทาะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้ประมาณปีหนึ่งศูนย์ อ่า เพราะเนื้อพระเนี่ยจะเหมือนกับสมเด็จปู่เทียน วัดโบสถ์ เห็นไหมปู่เทียนโบสถ์ก็ศิษย์วัดระฆังนะ อ่าเนื้อเนี่ยจะเหมือนบางขุนพรหมศูนย์เก้า เห็นไหมอันเนี้ยคือพระหลังปีสองพันห้าร้อย อ่าแบบนี้ใครอยากจะเอาไปดูไหมเนี่ยพิมพ์ถูกเป๊ะเลยไหมมีเส้นมาครับพิมพ์ วิ่ง เนี่ยพระพิมพ์ถูกอ่ะถูกหมดแล้วครับเพราะมันถอดกันมา แบบเนี้ยเอาเอาพันเดียว พระแท้นะครับเอาพันเดียว อ่าใครอยากจะเอาไปเปรียบเทียบยุค ครับผมไปเมืองกาญครับพี่เมกะตอน อันนี้เอาพันเดียวครับพี่สมชายบุตรดีนี่เอาพันเดียว เนี่ยใครอยากจะเอาไปดูเทียบยุคได้เลย นี่พระแท้ ใครที่เล่นสมเด็จอยู่อะเอาไปเก็บดูเทียบยุคกัน ครับ นะครับฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้กับผมต้องขอตัว ผมต้องไปเตรียมเพื่อให้บุญใหญ่ของพวกเรารายได้จากการทำกฐินวันอาทิตย์นี้นะครับให้ไว้ที่วัดถ้ำขุนแผนนะครับรายได้จากการทำวัตถุมงคลเราจะไปสร้างอาคารหน้าถ้ำพรุ่งนี้ไปก็จะเห็นกันหมดแล้วครับอ่าไปสร้างอาคารหน้าถ้ำนะครับพรุ่งนี้ไปก็ถ่ายภาพเก็บไปประชาสัมพันธ์ใน Facebook เป็นสะพานบุญเพื่อให้อาคารหลังนั้นสำเร็จในยุคของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ เจอกันครับผมนะฮะวันอาทิตย์นี้ครับไปร่วมบุญใหญ่กันครับผม